ทำไมห้องแคบขนาดนั้นสะโพกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอย่านะคะ
มึงทำงี้ดิ
ไม่ได้หนักขนาดนะ
อ่ะห้องนี้มี5เตียงแล้ว <laughs> เมื่อกี้กูเลี้ยวมากูถามว่าพี่บ้านพักพูลวิลล่าตระกูลอทางไหนอีน่าบอกเลี้ยวไปทางนี้ตรงนั้นบ้านพีสิงห์ไม่ใช่หรอเพราะอีนิวมาถึงก่อน <laughs> จงบอกชื่อจังหวัดคนละ1พยางค์2วิสุ1 2
พัน
บุ
ลี
ดะ
คอน
บะ
ผม
อัม
นาด
จะ
เลิน
อัม
มึง
สวัสดีค่ะไม่พอป้าหายไปนาน
สวัสดีค่ะ
เอาใหม่5 4 3 2 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดไปแล้วรอบแรก
เร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ
สวัสดีจ้า
ครับหูตายเล็บมือก็จะแนว
แต่แนวทั้งตัววันนี้
อีปิงในสัมภากรจะเข้าพบมึง
กูจำเล็บกูเจ้าจะแนวนี้อยู่
ชอบชาแนลแต่ชาแนลไม่ชอบมึงค่ะ แล้ว SA ร้องไห้นะบอกช็อปไม่มีจริง
ไม่
งานชนช็อปก็มานะจ๊ะ
แล้วผีอะไรมีเสื้อ
วันนี้มาติมคิมิโนโตะทำไมอ่ะ
หน้าเหมือนแพ้อายิโนโมโตะเวอร์
วันนี้นะคะพบกับพวกเราในรายการสตูจับค่ะ
สตุ๊ดจ๊อบค่ะ
หลายๆคนอาจจะลืม
ของเราหายไป6 เดือนแล้ว
การที่พวกเรากลับมาเนี่ยบอกก่อนไม่ใช่เป็นเพราะคนเรียกร้องหรืออะไรสปอนเซอร์ล้วน
ใช่จ้า
สปอนเซอร์เข้าแล้ว
ๆวันนี้เรามาอยู่ที่พูลวิลล่าตระกูลอ
ค่ะ
หัวหินหัวหิน
หัวหินจะบอกว่าตอนนี้มี3เฟสแล้วกำลังขึ้นเฟส4กับเฟส5 รวมๆแล้วเป็น100หลังเลยนะมึงเราก็ราคาน่ารักด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นวันครบรอบรายการของเราครบ3 ปีด้วย
3 ปี 4 EP
รายการอื่นที่เขาแบบรวยๆอ่ะครบรอบเขาไปเหมาเรือยอชนะ
ครบรอบกันอ่ะ เขาเหมาเรือยอชต์ขึ้นตึกใบโยกกินไวน์
เขาไป ของเรา3 ปีปุ๊บเนี่ยรวมตังค์กันได้แล้วคนละ1,600
แก๊งเราอะทะเลาะกันแม้กระทั่งจะไปซื้อหมูกระทะมากินนะ คุ้มไม่คุ้ม
อันนี้พูดก็ตรงๆเลยนะพี่หวีที่ว่าไฮโซหลายๆคนอะรู้ว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังก็ไม่มีใครใส่ชาแนลทั้งตัวแบบนี้
ไม่
บ้า
มันคือรสนิยมมึงนึกออกปะ
รสนิยมทางไหน
ทางเพศ
คอมเมนต์ขึ้นมาอีกแล้วสวัสดีค่ะพวกพี่แนะนำสระว่ายน้ำหน่อยโถอีเด็ก อันนี้คืออะไร ทำไมห้องแคบขนาดนั้นสะโพกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอย่านะคะ
ที่นี่มีผี
ไม่ใช่ผีธรรมดาผีเสื้อ
ถูกต้องเดี๋ยวมีที่นี่เขามีสเตเดียมให้ด้วยไม่ใช่ไหลค่ะพี่ไหล
ก็ไล่ล่ะอ่ะ
มารศาสนาใส่วิกทำไมโอ้ยไม่ใช่อันนี้พี่ปิงค่ะใส่เสื้อสีเหลืองเฉยๆค่ะ
วันหลังไม่จ้างแล้วอีพวก นี่ใครอ่ะอ๋อตระกูลอเจ้าของ <laughs> วันนี้นะคะก็ครบรอบอย่างที่บอกไปครบรอบพวกเราครบ3ปีเดี๋ยวคืนนี้จะเก็บบรรยากาศเรา3คนจนถึงรุ่งเช้าเลย
เออ อย่างรายการอะบางคนก็แบบอยากจะดูพี่ไปทำอันนั้นไปทำอันนี้นึกไม่ออกแล้วจะไปทำอะไรดี ทำมาหมดแล้ว ทุกวันนี้กูเก่งไปหมดแล้วเนี่ยทุกวันนี้กู3 คนละปีนมะพร้าวก็ได้จับปลาก็ได้ไถนาขายโรตีขายไก่
ขายโรตี ขายหมู
เล็กหน่อยขายทำไม่เป็น
แล้วสภาพไม่น่ามีเลย
ใครมี
อันนี้ตลกจริงที่สุดเลยในเทปตอนนี้
มึงก็ตลกค่ะมึงตลกเลยตลกเลย
นี่กูน่ารักอยู่คนเดียวเลยเนี่ยขอบคุณค่ะ
จากกุชชี่มีผ้าชื่อทรง
อีนิวก็อันนี้เลยผีน่ารักเหมือนกันเมื่อกี้ที่มันบอกนะ
ไม่แล้วทำไมมึงไม่สู้อ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเห็นกูขี้เกียจไม่ได้กูสู้ไม่ได้นะกูขี้เกียจเถียงสิเถียงสู้เขา
เมื่อกี้
โอ้ยห้องแรกเขาก็เวอร์นะมึง
คุยห้องนี้น่ารัก
ห้องนี้3เตียง
อ๋อเป็นแบบ
คุยเหมาะกับเจ้าหญิงอย่างกูเลยอ่ะ
เจ้าหญิง
เจ้าที่ด้วย
เล่นนะเล่นมากๆนะเขาโกรธนะเขาโกรธนะ หลังที่เรามาเนี่ยมี4ห้องนอน3ห้องน้ำ
ใช่
อ่ะห้องนี้ใครนอนทีมงาน
ทีมงาน
มาห้องต่อไป
คุยนอนห้องนี้ดิกูขอนอนได้ปะ
มึงนอนไม่ได้หรอกเดี๋ยวแรงจิกหน้า
อุ้ยแรงมาก ห้องน้ำก็กว้างขวางนะ
เออห้องน้ำใหญ่มาก
ใครนอนห้องน้ำ
เดี๋ยวกูนอนเองก็ได้เพราะอีปิงนอนในรองเท้า
ทำไมอ่ะ
โคก
อันนี้ห้องกู
เออ
กูนอนห้องนี้จบมึงทำงี้ดิ
ไม่หนักเลยนะ
อ่ะห้องนี้มี5เตียงแล้ว อ่ะแล้วก็มาถึงห้องอันนี้เขาเรียกว่าห้องสันทนาการมี
เออเขามีคาราโอเกะด้วยนะ
โอ้ใหม่มาก
ที่เนี่ยคือเรื่องตรงไหนรู้ป่ะไม่ต้องกลัวว่าใครจะมายุ่งยากเพราะว่า security ของเขาหรือการรักษาความปลอดภัยเนี่ยแน่นหนามากใครมา2คนเนี่ย security มานอนกับเราเลยนะ
ไม่แล้ว
มาทำไม
คนที่มาเป็นครอบครัวมีเด็กเล็กเด็กอะไรอะ
ก็จะมี security มานอนด้วย
ที่เนี่ยเขาดีมากเขามีบ้านลมให้ด้วยนะ
มีปะอุ้ยอุ้ยน่ารักมากมีของเล่นเนี่ย
แล้วถ้าสมมติว่าลืมแม่ซื้อนะคะที่นี่ก็มีแม่ซื้ออยู่ด้วยเหมือนกัน
ซื้ออะไร ซื้ออะไรหรอ
เมื่อกี้กูเลี้ยวมากูถามว่าพี่บ้านพักพูลวิลล่าตระกูลอทางไหนอีน่าบอกเลี้ยวไปทางนี้ตรงนั้นบ้านพีสิงห์ไม่ใช่หรอเพราะอีนิวมาถึงก่อนกูตบปากอีนั่งช้า
นี่
เรา
ปิงมานี่ก่อน
มีครัวมี
ปิง
ปิง
ถ้าทายถูกอันไหนปิงหลับตาชี้
ว่า
เออ
ไอ้ผิดอีนี่เพื่อนอยู่นี่
โอ้ ย
มึงลองหลับตาแล้วคำขับตรงหัวไหล่นี่ใคร
อีปิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมตา
อีปิงเปิดได้อีปิงเย็นเนาะ
อุ้ยห้องนี้ใหญ่สุด
เออทุกห้องอ่ะมีห้องน้ำส่วนตัวหมดเลยนะแล้วก็มีห้องน้ำแยกให้ด้วยนะเลิศมากนะ
ใช่ใช่ ใช่ ห้องเนี้ยคุ้มสุดเพราะเราสามารถเอาตู้เย็นเข้ามาได้
ใช่
แล้วก็บ้านลมได้
มา โอ้ยอันนี้ก็เป็นอีกห้องนึงอันนี้เป็น king size เหมือนกัน
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รีวิวจ้างเด็กเอ็นมึงค่ะ
อีนิวเหมือนลูกชิ้นเอ็น
อุ้ย
ไม่แล้วทำไมอ่ะ มึงไม่จากนี้แล้วมึงไปนี่นี่เขายิงมานี่มึงก็โต้เขาไม่ใช่มานี่ปุ๊บชิงมากูเลยอีสัส
มาพูลวิลล่าทีเราก็ต้องไปเดินตลาดไปโชว์ความหน่อย
ใช่ ความทุเรศทุรัง
กูรออยู่บ้านได้ไหม
แปะอีบินทำงี้ดิ
แล้วก็โดด
ปิ้ง1 2 3ปิ้งอุ้ยอีนิวหายไปไหนอะ นิว อีนิวไปไหนวะ พลังงาน
จะเริ่มต้นใหม่
ชูมือ ชูไส้ ทอดหัว ตอนนี้ที่เราไปรถส่วนตัวนี้รถกูขอค่าน้ำมันค่ะ
ยังไม่ให้ทำอะไรเลยนะ
อย่าฉลองอะไรกันบ่อยเลย กูอยู่บ้านกูสบายๆรดน้ำต้นไม้อะไรของกูไปแล้วสรรหาจะฉลองอันนี้จะไปทำอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
รายการอะไรของมึง
อยากดูกันนักอย่าตัดนะฟุตเนี้ยอีนี่บอกว่าอีปิงอ่ะเหมือนคนโบกรถหน้าไอคอนบอกให้อีปิงจอดเพราะร่างเหมือนรถสุดอีนิวเขาบอกรถอะไรกูบอกรถเคนทอดเหมือน18ล้อกินเค็ม
โครงกระดูกพลรถเสน
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมพอเอ็มปุ๊บมานี่ปุ๊บทิ้งมานี้เลยเอาดิเอาส่วนเอาดิอะ
โครงกระดูกเลย
พระรถเสนตายก่อนตำนานนาง12ตำนานนาง12ไม่มีจริงพระรถเสนตายแล้วตั้งแต่อยู่ในถ้ำเสือ
แล้วมึงเป็นอะไรในนาง12
ถ้ำเสือกูเป็นถ้ำเสือ
กูเป็นไอ้นี่อีเผากูเป็นแม่คนที่ตาไม่บอด
มึงอยากเคาะอีนี่จริงๆเหรอ
กูขี้ สวัสดีพ่อเขาก่อนไปสวัสดีค่ะ
ยังหนูยังไม่มีเพลงเลยลูกแป๊บนึง
ยังตาอายแต่เศร้า
เออไป
อายลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง
ไป
จักว่าเป็นจังใด
อันนี้ลงไปอ้าว
อยากกินแต่หน่อไม้
เอ้ย
แล้วกูอ่ะ
เอามาต้มน้ำ
ไม่ต้องไป เอาอีกแล้วโอ้
ขนุนไม่เคย
เรามานอนพูไปแล้วเรากินซุปมะเขือจริงอะ
ไม่เป็นไรหลักแดงกินได้เลย
แล้วเอา สีแบบ
ไม่แล้วมึงซื้ออาหารนะกูไม่ได้ลิงก์กันเลยว่าอะไรเป็นอะไรมั้งแมลงทอดกินกับปลาส้ม
ดังอะไร
ตีนไก่
แล้วกูซื้อ
ตีนไก่แล้วก็ยำ
จิ้งหรีดไว้เปิดตอนกลางคืนอยากจะทอดงา
แล้วก็มังคุด
ได้จ้าแลกกันนะเธอถ่ายรูปเรา
เราอมให้เธอเหรอ
เฮ้ย
ตอนนี้นะจ๊ะเราก็ซื้อกับข้าวมากินแล้วเป็นการดินเนอร์
เดี๋ยวตามงบรายการ มีอะไรบ้างวันนี้เมนูที่ซื้อมาของกูเป็น
ใครซื้ออะไรบ้างแม่
กูซื้ออันนี้ไข่ชะอมน้ำพริกยำแหนมห่อหมกปลาทูทอดมันอกไก่
ตีนไก่ตีนไก่
อีปิง
จิ้งหรีด
ไม่ได้ซื้อจิ้งหรีดแดกเลยนะซื้อจิ้งหรีดกลับไปทอดที่บ้านเต้าหู้ทอดซุปมะเขือ แล้วอีนิวแซลมอน
แซลส้ม
ปลาส้มปลาส้ม
แซลส้ม
แซลมอนดักแด้
ไม่แพ้กู
คู่กับผีเสื้อ
ดักแด้หลงหัว2 โล
ซื้อมังคุดมาทำไมมาพูลวิลล่าใครเขาแดกมังคุด
อย่าแดกนะอย่ากู
ต้มข่าใครซื้อพี่นิว
ไม่ใช่กู
โอ้โหรู้เลยว่าบ้านมึงแถวจอมบึงอ่ะ
โอ้โหบ้านอยู่ซานฟรานไม่ดอกแดกตีนเนี่ยตีนตีนตีน
มันอยู่ราชบุรีกันจ้านะ
อเมริกา
แล้วซุปมะเขือ ซุปมะเขือ
ซุป ทัฟเฟิลมะเขือที่ชอบกินน่ะซุปมะเขือกินกับอะไร
กินแก้มเหล้าไง
อีปิงถ้ามึงจะเล่นน้ำเล่นพรุ่งนี้นะถ้ามึงลงคืนนี้พรุ่งนี้ไม่มีใครลงได้แล้วนะ
ทำไมวะ
น้ำแห้งลูกค้าที่จ้างเราอะเขาถามว่าคุณเอมเราจะมีการเล่นสไลเดอร์ไหมเพราะเขาต้องโชว์สระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยบอกมีน่าจะมีอยู่แล้วค่ะเอมนิวน่าจะลงก่อนแล้วคุณปิงลงยังไงกูบอกตะแคงลงได้ไหมเพราะสะโพกมึงเท่าพอดีไงแล้วไหล่มึงทำอย่างเงี้ยเหมือนรอคูดลงมา
ไอ้กูมานั่งเนี่ยกูมานั่งทำไมอยู่กับพวกมึงตรงนี้ไงต้องแบบเล่นน้ำแล้วแอลผู้ชายป้าพูลวิลล่า
ไม่มีผู้ชายคนไหนเขาอยู่ใกล้มึงเขากลัว
แค่อีนิวไม่กลัวเหรอ
แล้วเกี่ยวอะไรกับกูอะ
ใจแข็งนะเนอะผู้ชายใจแข็งก็มีอะ
ผู้ชายใจถึงอะไม่อะ
แบบไม่กลัวผีอะ
ผู้ชายเขาชอบกินอะไรแซ่บๆอะ อีดอกอะไรอะ
เช็ดต่อสูตรหยอ
เซ็ตหยอดซูต่อ2ห่อใส่ไข่ มาแล้ว คิดว่าจะมาเซ็ตหยอดเหรอ
แม่ มาจริงไหมเนี่ยพี่อัน
มันน่ากลัวเนอะ
อุ้ยแล้วมาหากูด้วยอะ
พี่อัน
ตบหน้าเลยอันนี้มาหัวหินอีปิงเลยมาได้นะผ่านมาได้ถือว่าบุญมากเลยนะ
ตบอัน บอกว่า
ผ่านบ้านหมอปลามาได้ไง
พรุ่งนี้ไปหาหมอปลาไหม
ไปทำไม
มึงก็เหมือนหมอปลาเลยแค่มี hairpiece
แรงมากจะตัดนะให้เย็นตัวบูลลี่ทั้งหมดให้ชาวเน็ตจวก
เมื่อหมอปลาคือหลอกเหมือนหมอปลาทำไมอะ
ไม่แต่กิจกรรมที่แบบเวลาทุกคนเวลามาพูลวิลล่าคือต้องกินน้ำเก๊กฮวยนะเพราะว่าอากาศมันร้อนเข้าใจปะเนาะ
เขารู้แล้ว
จริง ว่า
แดกเบียร์
น้ำเก๊กฮวยกูซื้อมา
ของแก้วกูเบียร์
ของมึงก็เบียร์กูเป็นคนเทให้ค่ะ
มึงก็โดนไปคนเดียว ไม่จริง
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันเราจะเริ่มจะแก้ผ้ากันให้หมด จงบอกชื่อจังหวัดคนละ1พยางค์2วิสู้1 2
พัน
บุ
ลี
ดะ
คอน
ความปะ
ถม
อัม
นาด
จะ
เลิน
อัม
มึง เอาไม่ใช่อีกเอาน่าจะเลยไม่แค่จังหวัดเดียว
เอ็มแดกค่ะ
หมดเลยหมด
ครึ่งอีดอก
หมดเขาหมด
หมดหมด
เล่นกับพวกโง่ๆนี่กูเบื่อ
อำเนี่ยอะไรอีกกูนึกไม่ออกแล้วอำอ่ะ
สติไม่มี
จงบอกชื่อจังหวัดคนละ2พยางค์ปัตตา 1 2
ลี พิษ
สนุ
โลกสุ1
ผ่านบุ
ลีจัน
ทะบุ1 2
ลี นะ
คอนปะ
ถมสะ
ระบุ
รีแก้ว
จำได้
สะแก้ว จงบอกชื่อขนมไทยเริ่มท่องหยิบ1 2
ข้าวต้มมัด
จ่ามงกุฎ
1
ทองหยอด
1
ขนมกล้วย
1 2 3 4 5ลิ้นหมามันปลาย
ลิ้นหมา
เป็นกินอะไรแปลกๆแล้ว
สา
ขนมลิ้นหมาที่มันเอาเป็นแป้งอ่ะเอาไปคลุกกับ
มีที่พิษณุโลกอีกแล้วสิที่เดียว
มะพร้าว
นั่นข้าวโป่ง
มะพร้าว ไม่ใช่เขาเรียกลิ้นหมา
ขนมลิ้นหมา กู challenge
กู search เลยจบ
มีไหม
ถ้ามีกูตบหน้าทีหนึ่ง
ถ้าไม่มีกูตีนยัดปากมึงอะเอาปะ
มีว่ะแม่
อุ้ยเหมือนเป๊ะเลย
ขนมลิ้นหมา
นั่นไงก็บอกว่ามีไงก็เดี๋ยวกิน
ขนมลิ้นหมาเป็นขนมชนิดหนึ่งของทางภาคเหนือ
จงบอกชื่อจังหวัดในประเทศพม่าย่างกุ้ง
เนปิดอร์1
วอชิงตัน
2
เอาดิ
เอาดีอ่ะไม่หมดยังมาเติมก่อนอย่าเพิ่งตอแหลมา
จงบอกชื่อวิชาเรียนตอนประถมสรน
สปช
กพอ
ศิลปะ
สรน
พละ
ไปแล้วไงสรนคนแรกเลย
พละเอาไปแล้ว
คนแรกเลย
แดกใหม่
จงบอกชื่อกีฬาที่ใช้ลูกยาง
ทุกอย่าง
ทุกชนิดได้หมด
ตะกร้อใช่ลูกยางไหม
ไม่บอกหรอกนะ1
ไม่ใช่
2 3ลูกบอล
เปตอง
ลูกยางอ่ะอีปอยกิน
ใช่พี่มิงบอกว่าจงบอกชื่อกีฬาที่ใช้ด้วยลูกยาง
อันนั้นมันลูกหนังนะ
แล้วพี่บอกว่าลูกบอล
ลูกบอล
ลูกบอลมันลูกหนังนะเขาเรียกศึกลูกหนังอ่ะแดกเอง
ฟุตบอลลูกหนังนะ ไป ศึกลูกยางไม่มี
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยคำว่าลี
เริ่ม
ลาดลีหนึ่ง
แดก ราชบุรีแดกเลยไม่ใช่จังหวัดราชบุรีไม่มีค่ะ
ก็ลีปะล่ะ
ไม่มีในพจนานุกรม
search เลยไม่มี
ราชบุรีอ่านว่าราชบุรีหรือราชบุรี
บอกชื่อยาสีฟันคอนเกต
เดนทิสเต้
ดาลี่
1 2
2 3
บัวดอกบัวคู่
โบฮะ
ดอกบัวคู่
1 2 3
โคโดโมะ
โคโดโมะเลิศอันนี้ชอบใช้เหมือนกัน
1 2 3
ซิสเตมมา
1 2 3 4 5 หมดเวลา
2 3 4 5 ไปค่อย ไปให้แก้แค่เกมหนึ่ง
เกมอะไรก็ได้พี่ปิ๊กอะเกมอะไรก็ได้
เอาที่ถนัดเลย
เลขอันตรายเลขอันตรายอ่ะช่วย
เล่นอะไร
เรียกอันตรายมา
เลขอะไรเลขอันตรายที่
ต้องบอกด้วยเหรอ
บอกก่อน
เก็บไว้ในใจคนเดียวเดี๋ยวกูพูดไปแล้วกันทั้งนั้น
บอกก่อนแล้วก็บอกจำนวนพยางค์เริ่ม
เลขอันตรายที่
กี่จำนวน
52 5จำนวน
เริ่ม
1 2 3 4
เลขอะไรนะเลขอะไร
5 6 7 8
52
อ่ะกินค่ะอันตรายกูบอกแล้วมึงอย่าพูดถึง
9 กิน
จงบอกชื่ออาชีพที่รายการเราไปทำมาแล้วโรตี
ซาลาเปา
หนังกลางแปลง
1 2 3 4 5
2 3 4 5 ไป คนเดียวเหมือนเดิม ไม่ได้ไปนะ
หมดแล้ว
อ่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนถึงแม้ว่าจะมาบ้างไม่มาบ้างก็ตาม
แต่หลังจากเนี้ยเราจะบอกเลยว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมมาบ้างไม่มาบ้าง
ไม่มาเลย ก็จะพยายามหาเวลาให้มากที่สุดเพราะตอนนี้เวลาไม่ตรงกันอันนี้ก็ยุ่งกับธุรกิจใหม่นี่ก็ทำงานนี่ก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์พวกมึงก็สู้ชีวิตกันต่อไป สู้ชีวิต
ขอบคุณที่รักพวกเรานะคะ
Happy birthday to you
อ้าวอุ้ยเฮ้ย แค่เป่าเทียนยังไม่ดับเลยจะมี EP ต่อไปได้ยังไงวะขอขอบคุณบ้านพักหัวหินตระกูลอนะคะที่ให้เราได้มาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจใครสนใจนะคะอยากจะมาเที่ยวที่นี่จะบอกว่ากำลังขึ้นเฟส4และเฟส5ตอนนี้เกือบ100หลังแล้วแล้วก็ระบบความปลอดภัย Security เนี่ยก็คือแน่นเวอร์เลยนะราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะก็
ใช่ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะเลยไปนี้ออกไปก็เป็นสวนน้ำเป็นอะไร
ใช่ วานาใครอยากจะมาพูลวิลล่าก็แนะนำที่นี่ละกันบ้านหัวหิ
ใช่
ใช่ค่ะ
นตระกูลอนะคะและนี่คือของขวัญพิเศษจากพวกเราครบ3ปี
ใช่ค่ะ
ใครนะคะที่จะมาบ้านหลังนี้แล้วบอกว่ามาจากรายการสะตุ๊ดจ๊อบรับส่วนลดทันที
ใช่ค่ะ
1,000 บาท
1,000 บาท
สามารถเข้าไปจองได้ที่
ใช่
Facebook Fanpage เลยนะคะ
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็เชิญมาซื้อหยอดสุดต่อกันที่นี่นะคะ
ปี ฝากกดไลค์
กดแชร์
ซื้อต่อซื้อต่อ
ใส่ไข่สองห่อให้พวกเราด้วยนะคะ จอกไปอย่างนี้แหละ
แต่วันนี้เป็นการมาพูลวิลล่าที่ไม่มีแผนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรแล้วก็จะมาเปิด Google เอาว่าเขาทำอะไรเวลามาพูลวิลล่า มึงนอนในเตียงเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเตียงใหญ่ปะ
ใช่
king size ใส่ชุดเจ้าหญิงแต่นอนเตียง king size
มึงไม่ได้นอนหรอกบนเตียงมึงนอนบนต้นไม้อีลิง EM
แต่มึงกับอีปิงอยู่ด้วยกันเหมือนเลข10อีนี่เป็นเลข1 1ไทย
ไม่เขาถ่ายแล้วอีปิงยังไม่ล้างหน้าอีกเหรอ เจ๊ไม่ได้นะคะไม่หรอก